สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไก่ V สอง จะพาเพื่อนๆมาพบกับอัปเดต patch ในวันนี้กันนะครับ
鸿雁南飞，寄我思情。
อ่ะ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาเริ่มต้นกันที่สมุดภาพนะครับ แล้วเราก็ไปที่ขุนพลฮั่นนะ ขุนพลฮั่นนะครับที่อัปเดตเข้ามาในเดือนนี้นะครับก็คือตัวโจโจนั่นเอง เป็นขุนพล meta นะครับที่เพื่อนๆจะได้ใช้กันแน่นอน ขุนพลตัวนี้นะครับอ่านจาก skill แล้วอะครับดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ แต่มันไม่ยอมอัปเดตเข้ากล่องมานะครับผมก็ดองไว้ตั้งสี่ร้อยกว่ากล่อง กิจกรรมฮั่นนะครับน่าจะเข้าประมาณต้นเดือนนี้นะครับยังไงก็อดใจรอไว้ก่อนนะครับถ้ากิจกรรมเข้าแล้วผมจะมารีวิวให้แน่นอน ผมอาจจะมารีวิวพร้อมกับฮัวโตเลยนะครับเพราะว่าผมมีแผนว่าจะใช้งานฮัวโตกับโจจูนะครับแล้วก็ถอดกองซุนจ้านกับซัวบุ้นกีออกพอดี ส่วนคนที่เล่นทีมสามทีมสี่นะครับก็ควรจะต้องมีเหมือนกันนะครับเพราะเป็นตัว meta ที่ไว้สำหรับพลิกเกมเลยนะครับเพื่อนๆฮั่นตัวต่อมานะครับที่มีการอัปเดตนั่นคือวิหกซุนสร้างเซี่ยงนะครับอัปเดตในส่วนของการเนเมซิสเพิ่มเข้ามานะครับ การอัปเดตเนเมซิสในรอบนี้นะครับมันก็เหมือนอัดอั้นนะครับได้ถูกปลดปล่อยนะครับจากตีบ้านไม่แรงตีบ้านไม่ได้รอบนี้นะครับใครที่ทำซุนสร้างเซี่ยงเนเมซิสสี่นะครับตีบ้านกันสนั่นแน่นอน สำหรับเพื่อนๆที่เล่นทีมแปดนะครับทำซุนสร้างเซี่ยงเนเมซิสสี่ครับกลับมาตีบ้านได้ตันเหมือนเดิมแล้วนะครับ ส่วนทีมสามทีมสี่นะครับ damage ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปอะครับผมจะพาเพื่อนๆไปตีกันดูนะครับว่า damage มันอะสนั่นขนาดไหน จากตอนแรกนะครับปัญหา เกิดจากการไม่มีตัวจิ้นนะครับมาทำเตาอี้ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะก็ติดปัญหานะครับไม่มีตัวทำซุนสร้างเนเมซิสนะครับอันนี้ผมก็เอาใจช่วยได้อย่างเดียวนะ อ่ะในส่วนต่อมานะครับนั่นก็คืออสูรเทพนะครับ ตัวใหม่เนี่ยเกรียนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆมองผิวเผินนะครับก็จะคล้ายๆกับซวนหนีนะครับ แต่ซวนหนีอะครับจะเพิ่มแค่ damage ทางตรงอย่างเดียวนะครับส่วนอสูรตัวใหม่เนี่ยครับเพิ่ม damage ทางอ้อมเข้ามาด้วย เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำปีกคู่ครบห้าดาวแล้วนะครับก็มาทำอสูรตัวใหม่ได้นะครับ ส่วนตัวผมเองอะครับปีกคู่ยังอยู่แค่สี่ดาวนะ ผมขอกลับไปทำตัวปีกคู่ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาทำตัวใหม่ให้การเติมรายวันนะครับใช้เวลาหกสัปดาห์นะครับในการได้สัตว์เทพหนึ่งตัว ซึ่งมันอัพ patch ไวเกินไปนะครับผมทำไม่ทันเหมือนกัน เอาเป็นว่ามันก็ดีนะครับแต่แค่ตอนนี้ผมยังทำไม่ได้ เราก็มาต่อกันที่หินหยกนะครับมีอัปเดตมาก็คือหินเสือนะครับ หินเสือนิมิตมายานะครับก็จะช่วยเรื่องอัตราการหลบหลีกนะครับ ส่วนตัวนะครับผมมองว่าหินเนี่ยดีนะครับเพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ตอนนี้เริ่มกลับมาใส่หินค่าคีกันแล้วนะครับ ทำให้เสียค่าแม่นออกไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ คิดง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าโทสะเราต่ำกว่าค่าเริ่มต้นนะครับสี่โทสะ เราจะได้ค่าหลบหลีกฟรีๆเลยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสหลบหลีกเราก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าเจอกับลิปโป้นะครับมันตีธรรมดามาอันนี้ก็ไม่รอดนะครับเพราะว่าลิปโป้อะครับตีติด critical แน่นอนนะครับแล้วก็ตอนที่มันทิ่มออกมาครับก็คือฮิตแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่การอัพอุปกรณ์ม้านะครับ จริงๆการอัพ limit อุปกรณ์ม้าครับมันมาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วนะแต่ผมแค่สงสัยว่ามันมีเข้ามาในร้านค้าม้าศึกกับงานเลี้ยงเลิศรสเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะครับ ผมก็ไม่เห็นมันมีมาขายสักทีนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับน้องไก่เดาว่ากิจกรรมเค้กน่าจะมานะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเอาเข้าเค้กก่อนหรือเปล่าเพื่อที่จะมาหลอกขายเรานะครับให้เรามาซื้อของทำของใหม่กัน อัปเดตของใหม่มาก็เยอะนะครับแล้วก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับส่วนตำลึงเองอะครับหาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะครับกันที่กลศึกเนาะ มีกลศึกเข้ามาใหม่นะครับสองอันซึ่งก็จะเหมือนกลคู่ที่เราเคยใช้ปั๊มโทสะปั๊มเกาะกันนั่นแหละครับ แต่กลศึกคู่นี้นะครับมันจะใช้สำหรับการเสริมโล่อมตะให้กับตัวเราเองนะครับ ส่วนเงื่อนไขนะครับที่จะใช้กลศึกนี้นะครับก็จะยุ่งยากเพิ่มขึ้นมานิดนึงคือเพื่อนๆนะครับมีกลศึกทั้งสองอันนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆต้องมีอสูรเทพสีแดงโกหมางก่อนนะครับหรือว่าสัตว์ชุบนั่นเองกลศึกสองอันนี้นะครับถึงจะทำงานได้นะครับ กลศึกนี้นะครับผมมีแผนจะทำไว้แล้วนะครับ ผมได้กดตัวมารอไว้แล้วด้วย ส่วนเรื่องการรีวิวนะครับเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงนะว่าผมจะรีวิวพร้อมกับตัวโจจูตอนเปลี่ยนทีมใหม่เลยหรือว่าจะมาทำแยกไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีตัวฮั่นหรือตัวจิ้นพร้อมแล้วอะครับก็สามารถกดมาลองก่อนได้เลยนะครับ รับรองนะครับว่ากลศึกคู่เนี่ยครับของดีไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เมื่อจบการรีวิวของที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยพาไปทำทีมตีบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้สนั่นแน่นอน อ่าผมก็พาเพื่อนๆ warp มาที่เซิร์ฟเวอร์ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งผมรีทีมไว้เรียบร้อยแล้ว ปกตินะครับทีมสามอ่ะผมจะให้เพื่อนๆใช้เป็นเตียวก๊กนะครับ ไว้สำหรับปั๊มโทสะกันนะครับ ให้ limit โทสะมันเกิน สองร้อย นะครับ แต่รอบเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆกลับมาใช้ซุนซ่างเซียงนะครับ เนเมซิสขั้นต่ำคือเนเมซิสสี่นะครับ ปกตินะครับตัวเนี่ยจะตีหุ่นอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด หมื่นนะครับ ซึ่งการที่เราอะครับเปลี่ยนมาใช้ซุนซ่างเซียงเนเมซิสสี่เนี่ย damage มันจะเวอร์ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก เท่าเลยนะเพื่อนๆอ่ะผมให้เพื่อนๆนะครับ ดูการตีของมันบ่อยแล้ว วันนี้เราจะไม่ดูจนจบนะครับ เดี๋ยวผมจะมากดข้ามเลยนะครับ กดจบไปเลย damage ตีบ้านก็ลั่นจัดๆเลยนะครับ ซึ่งปกติอะทีมสามมันตีไม่แรงนะครับ ใน patch ที่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันสวิงขึ้นหรือลงขนาดไหนนะครับ รอบนี้ก็ตีอยู่ห้าแสนเก้าเลยนะครับ อันนี้ก็ damage เวอร์มากๆเลยนะครับ เกินความเป็นจริงที่เราจะใช้งานเนาะ ซึ่งปกติอะครับ ตีประมาณสามแสนนะครับ ก็พอแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมาแย้งนะครับ ว่าตัวเนี่ยฮั่นมันก็ครบจิ้นมันก็ครบ ใบแปลงบุญเอ๋งก็มีมันก็ตีแรงเป็นปกติอยู่แล้วนี่พี่ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับ warp มาที่เซิร์ฟเวอร์ แปดร้อยยี่สิบหก นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็ใหม่จริงๆนะ ตัวนี้นะครับผมมีจิ้นไม่พอนะครับ ผมก็จะใช้เป็นกวนกูนะครับเนเมซิสสามเนาะ แล้วก็ใช้ซุนสร้างเสี่ยงนะครับเนเมซิสสี่ จะใช้กวนกูนะครับเป็นตัว damage เล่นเป็นค่ายฮั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า damage อะครับจะเท่าไหร่ ซึ่ง ไอ ดี นี้นะครับอยู่ในโซนที่สี่เลยนะ โซนล่างเกือบสุดเลยนะครับ จริงๆ damage ตีบ้านนะครับ แค่ประมาณพันต้นๆนะครับ ก็ตีเกือบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมนะครับจะกดข้ามเหมือนเดิมนะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า damage ตีหุ่นนะครับ มันตีประมาณเท่าไหร่กับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ย damage ก็ลั่นอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆเซิร์ฟเวอร์แปดร้อยกว่าๆเนี่ยตีได้ สองหมื่น กว่านี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับอ่ะมา test ดูอีกทีนึงนะครับ ก็ยังอยู่หลัก สองหมื่น นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ได้สวิงอะไรมากมายนะครับ จริงๆแล้วอ่ะครับ กวนอูอ่ะคือตัวที่ใช้ในการตีบ้านตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนมาใช้ตัวจิ้นนะครับ เดี๋ยวก็พยายามจะเก็บตัวฮั่นเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเป็นตัวเนเมซิสหกนะครับ แต่จริงๆอะครับ ตอนเนเมซิสสี่เนี่ยมันก็แรงขึ้นแล้วนะครับ ก็คิดว่าจะใช้กวนอูเนเมซิสหกนะครับ เป็นทีม พี วี พี ไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยก็มีชุบเลเวลห้าแล้วนะครับ damage ตีบ้านตอนนี้นะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ ยังไงก็ผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะ ปรับทีมกันดีๆนะครับ จะได้ช่วยกันตีเมืองตีบ้านตีบอสได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย